งั้นท้าวสักกะเทวราชเนี่ยนะ เจอยักษ์มานั่งที่อาสนะของตนเองเป็นยังไง นะ ไม่ตอบโต้อะไร พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยไปด่าใหญ่เลย นะ ยิ่งด่านะ ไอ้ยักษ์ตัวนี้ ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นงดงามขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น นะ เทวดาดาวดึงส์ก็บอก ไอ้ยักษ์ตัวนี้มันมี นะ ความโกรธเป็นอาหารหรือเปล่า นะ ใครโกรธกับมันมันดีขึ้นดีขึ้นได้กินนะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงไปบอกท้าวสักกะ ท้าวสักกะก็เลยมานะ ท้าวสักกะมาทำอะไรมายืนด่าต่อไหม
ไม่
ไม่ คุกเข่าประนมอัญชลี นะ แล้วบอกแค่ว่าเราคือท้าวสักกะ เราคือท้าวสักกะ นะ ยิ่งคุกเข่ายิ่งไหว้ แล้วก็แค่ประกาศชื่อตน ไอ้ยักษ์นั่นยิ่งพุงพลุยยิ่งน่าเกลียดนะผิวพรรณซามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนักขึ้นจนกระทั่งหายไปจากอาสนะเลย เห็นไหม ผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้นะ โยมคิดดูว่าผู้เจ้า เล่าเรื่องต่างๆมาเนี่ยท่านบอกท่านไม่ได้ฟังมาจากสมณพราหมณ์เราอื่น นะ ท่านรู้เองเห็นเอง